นอกเลย เขาดำๆพี่น้อง ดำๆอยู่ใต้น้ำ เอายาวปืนใหญ่มาพี่น้อง บ่ได้ออกมาจะเกือบปีแล้วนะ กระบอกนี่ ครับพี่น้องว่า หมายใกล้บ้านครับพี่น้อง ไป เดี๋ยว ครับพี่น้องเข้าหมายครับ หมายใกล้บ้านพี่น้อง นี่ครับ ผมย่างคำ ไปพี่เข้าผมเองครับ ไปพี่น้องเดี๋ยว พอกันถึงหมายแล้วครับผมหมายนี่ค่อนข้างที่เขาลำบากครับ อึบอึบอึบ หมายใกล้บ้านพี่น้อง อู้ อู้ เอาเก็บมือซะเลยทีเดียว มื้อนี้เอา เปียกเบิดตกน้ำพี่น้อง เอาไอ้ยาวปืนใหญ่มาพี่น้อง บ่ได้ออกมาจะเกือบปีแล้วนะ กระบอกนี่ ล้างไม่ ดูพี่น้อง ล้างไม่ประดูส้ม ใส่ไม่สักครับมา เข้าไม้ใกล้บ้านพี่น้อง หมานบ่นี่ครับไม้สภาพไม้ ออกมาจากบ้านมันกิโลนึงครับ บ่ใกล้บ้านนี่ละ เปลี่ยนยางเลยพี่น้อง ยางมัน แรงเกินไปครับมันเอายางแบบนิ่มๆสมุดใส่ ยิงกับพี่น้อง ยันหนึ่งบ่ขึ้น หายิงเนี่ยติดไม้ติดหยังดึงบ่ขึ้นครับ มา เดี๋ยวตามรุ่นว่า สิมานบ่ไม้นี่ นอกเลย ปลาช่อนพี่น้อง ติดหยังระบาดนี่ งานเข้า เรียบร้อยดึงขึ้นเลยพี่น้องนอกเลย เฮ้ยปลาดูติอย่าว่า ปลาดู อย่าว่าเพิ่นปลาช่อนขาวๆพี่น้อง ปลาดูบ่ ปลาดู โอ้ย มันขาวๆใต้น้ำพี่น้อง มันปลาคอ หันข้างให้พอดีครับกำลังจะกลับไป มีติดง่าไม้ น้ำเลิกบ่เนาะบาดนี่เนาะ งานงอก หลุดแล้วพี่น้องหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้ แต่ที่มีรู้อยู่ครับ เอา ไปใส่มันก็หมานแต่ชะโดหน่อยแต่บาดนี่ โอ้ ยังก็บ่พอตูพี่น้องไว้นี้ละน้ำไม่ก็ได้ แว่นปลาขอ ก็ขาวใต้น้ำครับ ปักที่ดี โอ้โลบวกอยู่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสวัสดี FC ว่าทั้งไก่ทั้งไก่ครับมาแล้วครับพี่น้องแต้มแรก น่าจะมี โลบวกอยู่ครับ เข้าหมายใกล้บ้านครับ ก็นั่งบ่โดนพี่น้องประมาณสัก20 นาทีแหละผมจับเวลามัน ประมาณ20 กว่านาทีครับ เพราะตัวแต่ว่าตัวบ่ใหญ่พี่น้องมีโลกลัวอยู่ มีโลกลัวนี่แหละ ไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดตามเด้อพี่น้องเด้อลุยต่อครับผมเพื่อพ่ออีกกันพ่อกันดี เป็นง่ายหมายแล้วครับ ไป แต่เขา กันที่สัตว์แล้วก็เลี้ยวให้ได้พี่น้องยิงชะโด หมายดีอยู่เนาะพี่น้องไม้นี่ หมายงามอยู่ครับแต่ว่า ขึ้นบักย่างยากเลย ขึ้นมาแบบต้นเพียวๆเลยพี่น้องพุ่น ขึ้นมาแบบเพียวๆเลยครับ โอ้ยเธอได้ขึ้นมาได้ ขึ้นยากจังหน่อยพี่น้องแต่ก็ บ่เหี่ยวหรอกครับไม้นี่ ว่ามันจะบ่ได้คลิปลงวันเสาร์ <laughs> ได้อยู่พี่น้องก็ถือว่าบ่เหี่ยวแล้ว บ่ได้จับเหมือน ไอ้ยาวปืนใหญ่มาโดนพี่น้องน่าจะเกือบปี <laughs> ยิงใครอยู่มันถึก ยาวขนาดพี่น้องกระบอกนี่ ความยาวเนี่ยอยู่ประมาณ ผมสูง180ครับพี่น้อง ยืนเทียบกันผมสูงกว่าน้อยเดียว น่าจะประมาณ177 76 77ประมาณนี้ครับ ประมาณ175ถึง177ครับความยาวกระบอกนี่หัวจรดไทย ยาวดีครับบอกนี่ ที่ว่ายิงเนี่ยแน่นอนเสียที่อย่างเดียวพี่น้อง ล้าง6 มิลพุ่น ล้างนี่6 มิลพี่น้อง ต้องใส่ลูกดอกที่ใหญ่ๆยักน้อยครับ มาพี่น้อง เพื่อได้พ่อแต้มสองครับ นั่งมาเกือบชั่วโมงแล้วพี่น้อง เงียบกิ๊บ บ่เห็นปลาเข้ามาจักตัวเลย ไปพี่น้อง เดี๋ยว สิพาพี่น้องย้ายหมายครับ เงี่ยวหน่อยมานี่ล้มพร้อมครับ ไป หัว เฮ็ดได้สิบ่เปียกน้ำละบัดนี้ ดึงมา ชุบ ข้างบ่ แก้ว ฟับ ไปพี่น้อง ย้ายหมายครับผม ไปครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เลาะตรงนี้ครับ ไปเข้าหมายพู้น ในป่าพู้น เข้าหมาย เดี๋ยวงูครับ มันสิเป็นตาได้ขึ้นบ่แถวนั้น กันบ่คือจะได้เข้าบ้านพี่น้อง ไป เลาะคลองนี่นะครับ เขาดำๆ พี่น้อง ดำๆ อยู่ใต้น้ำ โอ้ย เต่า เต่า เหยียบแล้ว โอ้ย อย่าหาทำนะหนู อันตรายมาก หมายสุดท้ายครับ คันหมายนี้บ่พ้อตัวก็สิเพ่นกลับบ้านครับพี่น้อง ต้นน้อยๆ ผูกเปพันดุม <laughs> จะพาโค่นเด้อ เฝ้ามาครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง ตอนนี้ 17 นาฬิกา 31 นาที เงียบครับ นั่งนี่ครึ่งชั่วโมง นั่งแต่ 5 โมงจน 5 โมงครึ่งแล้ว บ่พ้อหยังจักแนวเลย ไปพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ได้แต้มเดียวแล้วพี่น้อง อันอยู่มันโลครึ่งอยู่ครับ ไปครับ กลับบ้านดีกว่า 5 โมงกว่าแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ